สวัสดีค่ะนาทีบันเทิงวันนี้ขอเอาใจหนุ่มๆสาวๆที่รักสุขภาพกันสักหน่อยค่ะเราจะตามไปถามหนุ่มฟิล์ม ธนภัทรถึงเทคนิคการดูแลรูปร่างตัวเองที่ตอนนี้บอกเลยว่าเขาฟิตแอนด์เฟิร์มสุดๆเลยแหละค่ะ
ไม่เคยละเลยการดูแลรูปร่างของตัวเองเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มฟิล์ม ธนภัทรว่างเมื่อไหร่เป็นต้องเข้าฟิตเนสแถมยังคุมอาหารจริงจังชนิดที่ว่าทำอาหารคลีนมาทานเองที่กองละครเลยล่ะค่ะ
ทำเอง
อือหือมันอร่อยยังไงบ้างพูดสิ
อร่อยอร่อยในแบบของผมอร่อยในแบบของผม
จืดๆเลยนะ
มันก็ไม่จืดขนาดนั้นเราก็หาเครื่องปรุงที่มันสามารถปรุงได้มันมีรสชาติอร่อยตายอร่อยตาย
ทำอาหารคลีนเข้าฟิตเนสเคล็ดไม่ลับในการดูแลหุ่นของหนุ่มฟิล์มเขาละค่ะส่วนตอนนี้ขอเอาใจคอเพลงลูกกรุงกันบ้างค่ะกับ The Golden Song The Album อัลบั้มบทเพลงทองคำที่ขับร้องโดย 12 นักร้องคุณภาพจาก The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น1และ 2 งานนี้โปรดิวเซอร์มือทองหนึ่งจักรวาลภูมิใจนำเสนอค่ะ
เป็นสิ่งที่คุ้มค่าและสมการรอคอยมากๆเลยล่ะค่ะ กับบทเพลงลูกกรุงสุดอมตะที่ขับร้องด้วยเหล่านักร้องคนรุ่นใหม่จากเวที The Golden Song เวทีเพลงเพราะ ซึ่งหนึ่งจักรวาลก็ภูมิใจในผลงานชิ้นนี้มากๆเลยค่ะ
รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้เห็นเด็กไทยนะครับมาร่วมอนุรักษ์เพลงเก่าๆเรามีการเรียบเรียงให้คนในสมัยปัจจุบันได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเก่าเนี่ยมันมีคุณค่ามันเพราะนะ
The Golden Song The Album โทรสั่งได้แล้ววันนี้นะคะทาง O Shopping โทร 1252 นะคะส่วนตอนนี้ปรับอารมณ์มาดูความร้ายของเอมมี่กลิ่นประทุมหรือว่าบุหลันในละครคดีรักข้ามภพกันหน่อยค่ะถึงแม้ว่าในละครจะร้ายขนาดไหนแต่ก็มีนักแสดงหญิงคนหนึ่งที่ดีใจมากเลยค่ะเมื่อรู้ว่าได้มาเล่นละครกับเอมี่ค่ะ
เห็นในละครทั้งเอมี่กลิ่นประทุมและเบญ เรวิญานันท์แข่งแย่งชิงดีพยายามเป็นเมียเอกกันสุดตัว แต่ใครจะคิดล่ะคะว่าในชีวิตจริงสาวเบนนี่ล่ะค่ะ ที่ทั้งตื่นเต้นและดีใจสุดๆ เมื่อรู้ว่าจะได้ร่วมงานกับสาวเอมี่อะค่ะ
ค่ะก็ดีใจนะคะคือด้วยพี่เอมี่เขาเป็นแบบนักแสดงรุ่นโตที่เราแบบดูตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้มาเล่นกับพี่เขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็เขาเล่นเก่งมากค่ะเขาเป็นคนที่แบบใช้แววตา แบบ acting เขาเป็นดูเป็นธรรมชาติอะแบบเป็นลายนุ่มนวลแต่ก็แบบแฝงไปด้วยอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเก่งค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วสวัสดีค่ะ
ข่าวปัง ข่าวเด็ด ข่าวแซ่บอีหลี อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube วันบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ